ธรรมบทภาคหกสุขวรรควรรณนาเรื่อง ปราชัยของพระเจ้าโกศลข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภความปราชัยของพระเจ้าโกศลตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าชะยังเวรังเป็นต้น อาแพ้หลาน ได้ยินว่าพระเจ้าโกศลนั้นทรงอาศัยกาสิกคาม รบอยู่กับพระเจ้าอาชาติศัตรูผู้เป็นพระเจ้าหลานอันพระเจ้าอาชาติศัตรูนั้นให้แพ้แล้วสามครั้งในครั้งที่สามทรงดำริว่าเราไม่อาจจะยังเด็กซึ่งมีปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมให้แพ้ได้ประโยชน์อะไรด้วยความเป็นอยู่ของเรา ท้าวเธอทรงตรัสพระกยาหารเสด็จพระธมบนพระแท่น ครั้งนั้นความเป็นไปอันนั้นของท้าวเธอกระฉ่อนไปทั่วพระนครภิกษุทั้งหลายกราบทูลแด่พระตถาคตว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญได้ยินว่าพระราชาทรงอาศัยกาสิกคาม อันพระเจ้าอาชาติศัตรูให้ทรงปราชัยแล้วสามครั้งบัดนี้ท้าวเธอทรงปราชัยกลับมาแล้วทรงตัดพระกยาหารพระธมบนพระแท่น ด้วยทรงดำริว่าเราไม่อาจจะยังเด็กซึ่งมีปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมให้แพ้ได้ประโยชน์อะไรด้วยความเป็นอยู่ของเรา พระศาสดา ทรงสดับคาถาของภิกษุเหล่านั้นแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายแม้ผู้ชนะย่อมก่อเวร ฝ่ายผู้แพ้ย่อมอยู่เป็นทุกข์เหมือนกันดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้สงบระงับ ละความชนะและความแพ้ได้แล้วย่อมอยู่เป็นสุข แก้อัด บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าชะยังความว่าผู้ชนะผู้อื่นย่อมกลับได้เวร บทว่าปาราชิโตความว่าผู้อันคนอื่นให้แพ้แล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์คือย่อมอยู่ลำบากในอิริยาบถทั้งปวงทีเดียวด้วยคิดว่าในการไรเล่าหนอเราอาจเห็นหลังของปัจจามิตร บทว่า อุปสันโตความว่าพระขีณาสพผู้มีกิเลสมีราคะเป็นต้น ในภายในสงบระงับละความชนะและความแพ้ได้ย่อมอยู่เป็นสุขคือย่อมอยู่สบายแท้ในอิริยาบถทั้งปวง ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องปราชัยของพระเจ้าโกศลจบ